เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีประชาชนทยอยเข้ารับฉีดวัคซีนห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังต่อเนื่องการจัดระบบดีไม่แออัด สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีชวนตรวจเยี่ยมการปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขในสภาคัดกรองเข้มข้นยันกรอบถกพรบงบวาระ สองถึงสาม ยังเป็น สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีตำรวจปทุมวันยกเลิกหมายเรียกพยานบุญชัยเบญจรงคกุลหลังส่งทนายชี้แจงยืนยันไม่เกี่ยวข้องกับคดี สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีจุรินทร์เผยให้คืนเบี้ยยังชีพซ้ำซ้อนจ่ายเงินช่วยตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงอายุ สี่จุดเจ็ด ล้านคนขยายโครงการพักหนี้คนชราอีกหกเดือนถึงมีนาคมหกห้าล่าสุด สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาทียุทธพงศ์ยื่นชวนสอบเรืองไกรซื้อรถเบนซ์หรูป้ายแดงห้าล้านขณะนั่งกรรมาธิการงบอาจเข้าข่ายละเมิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup